ผมก็เป็นแค่หนึ่ง จักรกลที่ขับเคลื่อน ใช่ไหมวันนี้ดีใจนะที่เสียงตอบรับเริ่มเข้ามา เข้ามาเลยครับที่นี่ไม่มีเส้น นะครับที่นี่ไม่มีเส้น ทุกคนเท่าเทียม โชว์ฝีมือ ใครอยากจะเป็นสสนะครับไม่ยากเลยนะครับอย่ามาขอใบสมัครสสที่ผมไม่มี คุณเสนอตัวครับคนที่จะลงอาสาเป็นสสคุณต้องเป็นคนเสนอตัว แต่นี่การเสนอตัวเนี่ย นะ คุณก็ต้องทำให้เราเห็นด้วยว่าทำไมคุณถึงเหมาะสม แต่ว่าถ้าเราจะได้เป็นคนตัวเลือกของพรรคเพราะว่าบางทีเนี่ยครับ ถ้ามีคนเดียวมันไม่ยาก ถ้ามีคนเดียวก็ส่งคนเลยคนนั้นเลยแต่ถ้ามันมีหลายคนเนี่ยเราก็ต้องมีการพิจารณาใช่ไหม โดยแล้วเราก็ดูส่วนหนึ่ง แต่เราอยากจะให้คนในท้องถิ่น ช่วยกันโหวต ใช่ไหม ถ้าคนในท้องถิ่นและเป็นสมาชิกพรรคนั้นเขาช่วยกันโหวตว่ายินดีจะส่งคนนี้ มันก็ง่าย ใช่ไหมก็คนนั้นก็จะได้เป็นตัวแทนของพรรค ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่วันนี้นะ คนเขาจะโหวตให้คุณได้ไงถ้าเขาไม่รู้จักคุณ คุณก็ต้องส่งประวัติ ส่วนตัวนะหรือทำเป็นเรซูเม่ก็ได้ว่าคุณคือใครหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหม ครับไม่ใช่ว่า ติดต่อมาที่พรรคผมอยากจะลงสสขอรายละเอียดหน่อย ไม่มีหรอกรายละเอียด คุณเนี่ยต้องเป็นคนเสนอตัว ใช่ไหมว่าเราทำไมต้องเลือกคุณ คุณทำประวัติคุณมาเลย จบที่ไหนเรียนที่ไหนให้ละเอียดที่สุดยิ่งดี นะเพราะอย่าลืมนะวันหนึ่งคุณจะต้องถูกขุดค้น ใช่ไหมยิ่งคุณไปทำงานกับพรรคนี้นะไม่ต้องห่วงครับโจทย์เยอะแน่นอนมันจะขุดค้นประวัติคุณนั้น เอาให้แม่งรู้ไปเลยไม่ต้องมาขุดให้เสียเวลา แต่ต้องเป็นประวัติที่แท้จริงนะไม่ใช่แม่งมั่วกันมาเนี่ย นะเสนอตัวเลยว่าคุณจะเหมาะสมยังไง มีความรู้ยังไงทำอะไรได้บ้างก็ว่าไปโม้ให้เยอะๆที่สุดใช่ไหมครับประชาชนจะได้ตัดสินใจได้ง่าย แน่นอนวันนี้คะแนนพรรคมันมีให้คุณอยู่แล้วล่ะ แต่คะแนนส่วนตัวคุณก็ต้องมีบ้าง ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยคุณจะได้เป็นตัวแทนรับเลือกของพรรค แล้วพรรคก็ง่ายด้วยในการทำงาน นะครับผมไม่สนแล้วครับว่าคุณจะเป็นอดีตสสแล้วไม่ใช่อดีตสสแล้วจะเป็นอะไรผมอยากได้คนที่มีประวัติที่ไม่เสียหาย ไอ้งานการเมืองมันไม่ยากหรอกผมก็ใหม่ผมก็ยังไม่เคยเป็นสสเหมือนกัน ครับผมยังไม่เคยเป็นสสผมยังไม่เคยทำงานในสภา ครับแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ยากหรอก เพราะฉะนั้นคุณอย่ากลัวนะครับถ้าคุณแค่คุณกลัวคุณไม่กล้าคุณก็ไม่ต้องหรอกเพราะว่าถ้าเกิดคุณยังไม่กล้าแค่จะเดินเข้ามาพรรคคุณจะไปกล้าไปช่วยประชาชนได้ไง ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณกล้าที่จะเสนอตัวขึ้นมา present ตัวเองได้เนี่ยคุณก็กล้าที่จะลงไปพื้นที่ ทำพื้นที่ไปเลย ใช่ไหมคุณแจ้งทางพรรคว่าคุณอยากจะขอเป็นแคนดิเดต แต่วันนี้เรายังไม่ได้กำหนดตัวเนี่ยคุณเป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ยอาจจะมี3คนคุณก็ลงพื้นที่แข่งกันมันอาจจะเป็นทีมเดียวก็ได้ ใช่ไหมไอ้คนหนึ่งอาจจะเป็นสสคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้ช่วยหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ได้ทั้งหมดใช่ไหมเราต้องการคนทำงานทุกคนให้มีตำแหน่ง แต่ไม่ใช่คนไม่เคยทำงานแล้วแม่งมามีตำแหน่งในพรรคผมรับไม่ได้ ใช่ไหม ผมรับไม่ได้คือวันนี้ใครแล้วแต่ที่มีส่วนขับเคลื่อนพรรคมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคนเหล่านี้ควรจะต้องมีตำแหน่ง ต้องหาตำแหน่งให้เขาทำในพรรค ใช่ไหมไม่เอาคนทำงานจะเอาหมาที่ไหน นะวันนี้อย่าถามเขาอีกนะว่าขอรายละเอียดหน่อยการสมัครสส อย่าส่งมานะแบบนี้ คุณจะเป็นสสคุณยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ใช่ไหมคุณแค่คุณ present ตัวเองให้กับพรรคทราบดิ ขอรายละเอียดหน่อยขอแบบฟอร์มหน่อยไม่มี ใช่ไหมครับ ผมงงมากเลยพวกที่จะอยากเป็นสสขอรายละเอียดหน่อยครับ ใช่ไหมวันนี้คุณแค่เสนอตัวพรรคคุณเหมาะสมที่จะเป็นสส คุณก็บอกเลยคุณเป็นใครไปจากไหนแค่นั้นเองแต่ที่มันคือคุณต้องเช็คให้ดีนะว่าคุณสมบัติคุณอะ ไม่ได้มีคดีความไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าเป็นคุกนะเว้ยกูบอกให้การให้ประวัติที่เป็นเท็จเนี่ย วันหนึ่งถูกขุดคุ้ยมาเจอเนี่ย นะครับคุณคือคนที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครสสได้และเสือกมาสมัครเนี่ยคุกนะมึงกูไม่ได้พูดเล่นนะใช่ไหมครับ ไม่ใช่มีคดีค้างว่าแอบหนีคดีอยู่แล้วแม่งมาสมัครไอ้พรรคอาจจะตรวจไม่เจอแต่วันหนึ่งเจอขุดคุ้ยไปในคุกเท่านั้นนะครับ ชัดเจนพอไหม ดังนั้นไม่ต้องส่งข้อความก็ไม่ได้พรรคอีกแล้วเพราะเจ้าหน้าที่พรรคมันตอบไม่ทันหรอก มันทำงานเอกสารเขาแย่ต้องมานั่งคอยให้ละเอียดไอ้คุณแค่ไม่เอาไม่เอา นะครับวันนี้ชัดเจนมาก ส่วนใหญ่นะคนนี้ คนที่สมัครมาในพรรคก็ FC ผมทั้งนั้นแหละ ฟังอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็ต้องเข้ากระโหลกบ้างนะเว้ย ใช่ไหม ผมขอเป็นสัญลักษณ์ของความตรงไปตรงมา อันนี้คือ character ของพรรคเรา ไม่ดัดจริต กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องยอมหักไม่ยอมงอ เราจะไม่มีการประนีประนอมกับการทุจริตคอร์รัปชัน